เอแคลร์จือปากเผยอาการป่วยหลังถูกลือแรงเป็นมะเร็ง ต้องกลืนสเตียรอยด์วันละ สิบสอง เม็ด ยูทูบเบอร์สาวชื่อดังแก๊งฮิวหวี เอแคลร์จือปาก มาร่วมงานรอบปฐมทัศน์ภาพยนตร์เรื่อง วัยเป้งนักเลงขาสั้นสอง ณ ลานอินฟินิซิตี้ฮอลล์พารากอนซีนีเพล็กซ์พร้อมให้สัมภาษณ์ถึงอาการที่ถูกลือแรงว่าเธอเป็นมะเร็ง โดยเธอเผยว่าขึ้นเป็นคำค้นหาใน ติ๊กต็อก เลยค่ะว่าเอแคลร์ป่วยเป็นอะไรและให้กำลังใจเอแคลร์กันเยอะมาก คือหนึ่งใน topic ที่มันเป็นประเด็นหลักเลยอะคือคิดว่าเอแคลร์เป็นมะเร็ง เอแคลร์ไม่ได้เป็นนะคะ ขอแจ้งตรงนี้คือเอแคลร์ป่วยเป็นเกี่ยวกับกล่องเสียง คือหลายคนน่ะชอบเพลงเมลอนมากๆ ชมว่าทำไมเสียงเอแคลร์มัน boy มันสนุกเหมือนผู้ชายร้องเลย คือไม่ค่ะวันที่ไปอัดเสียงอะคือเริ่มมีปัญหากล่องเสียงแล้ว เป็นเสียงแหบเหมือนผู้ชายร้องแต่จริงๆอะกล่องเสียงมันอักเสบซึ่งสาเหตุเกิดจากการที่เราไลฟ์สด คือสองปีที่ผ่านมาเอแคลร์ทำแบรนด์แล้วเราอาจจะต้องไลฟ์สดขายของตลอดเวลา ไลฟ์สองปีเต็มไลฟ์เกือบทุกวัน เพราะฉะนั้นเส้นเสียงของเอแคลร์มันไปหมดแล้ว เราอะรู้มาโดยตลอดเวลาจบไลฟ์อะเสียงเราจะหายเลยนะ เราก็จะมีโอกาสได้พักหนึ่งวัน ซึ่งก็แทบจะไม่ได้พัก เพราะว่าตื่นมาอีกวันหนึ่งก็ถ่ายใน YouTube ต่อมะรืนปุ๊บก็ต้องไลฟ์สดใหม่เป็นอย่างนี้วนมาสองปีจนล่าสุดจนรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้แล้ว ปกติอะถ้าเราพักหนึ่งคืนเราก็จะกลับมามีเสียงแต่ว่าอาจจะแหบแหบ แต่หลังๆมากลายเป็นคนไม่มีเสียงพูดออกมา พูดออกมาเป็นเสียงก็เลยคิดว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วนะ ก็เลยไปปรึกษาคุณหมอตั้งแต่ช่วงเดือนที่แล้วมีการให้คุณหมอดูแลการจ่ายยาแต่ก็ยังไม่ดีขึ้น ล่าสุดไปหาหมอใหม่อีกรอบหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนการรักษาเป็นการกลืนสเตียรอยด์วันละ สิบสอง เม็ด คือมันเยอะมากเลยนะ การกินยาวันละ สิบสอง เม็ดต่อวันต้องงดหวานต้องงดทำหลายอย่างมาก ข้อเสียของการกลืนสเตียรอยด์คือมันมีแน่นอน แล้วมันต้องมีอาการอื่นตามมาสิ่งที่หนูจะต้องทำก็คือต้องช่วยหมอด้วย คือการงดพูดหนึ่งเดือนหนูเกือบเป็นบ้าหนึ่งเดือน แต่หนูต้องทำเพราะว่าถ้าไม่ทำก็จะไม่หาย เดือนที่ผ่านมาหนูพูดน้อยมากก็จะคือเพิ่งจะกลับมาพูดวันนี้วันแรกเหมือนกัน คือมันก็อึดอัดเราอยากพูดสื่อสารแต่ว่าทำไม่ได้ ถ้าพูดถึงเป็นเปอร์เซ็นต์ที่หนูงดพูด หนูทำได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีแอบพูดโดยเฉพาะวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้หนูมีคอนเสิร์ตของฮิวหวีที่เป็นปาร์ตี้ด้วย ปรากฏว่าหนูไม่มีเสียงเลย ไม่มีเสียงจะไปซ้อมไปอัดเพลงนั่นหมายความว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้หนูต้องร้องสด หนูต้องเก็บตั้งแต่วันนี้ไปอีกเจ็ดวัน เก็บเสียงพูดเลยเพื่อไปร้องในคอนเสิร์ต กระทบต่องานอย่างไรบ้าง กระทบเพราะว่าปกติหนูเป็นคนที่ทำงาน สามสี่ งานต่อวันได้เลย ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นแบบไม่รับเลย ต้องหยุดอยู่บ้านปิดวาจา เพื่อนแย่ไหม เพื่อนก็พยายามชวนเราคุย แต่จริงๆอ่ะเขาก็รู้ว่าเราต้องการรักษาจริงๆก็แนะนำเอายาจีนไหมล่าสุดอ่ะคือมีวางแผนจะไปฝังเข็มแล้วศาสตร์จีนไปเลยก็คือเห็นพี่มดดำไปทำก็เลยอยากจะไปลองส่วนคนที่บ้านก็เข้าใจพยายามจะไม่ชวนเราคุยเท่าไหร่ แล้วคือหวานก็กินไม่ได้ขนมก็กินไม่ได้เผ็ดก็กินไม่ได้คือรู้ไหมจริงๆอ่ะหนูเป็นคนไม่กินเผ็ดแต่พอหมอห้ามกินเผ็ดหนูอยากกินใหญ่เลยอยากกินยำอยากกินอะไรเลยไปกินซูชิมาหนูไปกินวาซาบิ สามถึงสี่ ห่อเพื่อให้มันเผ็ดมันอยากมาก ส่วนการรักษาตอนนี้ก็คือการทานยาประกอบการเงียบก็คือเงียบเลยถ้าเงียบได้ก็คือหายเลยหมอใช้คำว่าถ้าพูดแล้วไม่ได้ตังค์ไม่ต้องพูดนะคือตอนนี้ก็ลดงาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ต้องยอมเพราะว่าเราก็ต้องเก็บเสียงเพื่อระยะยาวไม่งั้นเราจะกลายเป็นคนที่ไม่มีเสียงเลย อย่างในแก๊งเราตูนหิ้วหวีก็เพิ่งเจอมะเร็ง ค่ะกรุบกริบน่ารักกระเทยก็ให้กำลังใจกันก็เรียกได้ว่าตุลาคมเป็นช่วงที่กระเทยชอบป่วย เป็นเรื่องของการนิยมตุลาคมของทุกปีคือหนึ่งกระเทยชอบป่วยและกระเทยชอบเลิกกับผัวยอดนิยมเลยช่วงนี้แต่ก็ต้องให้กำลังใจกัน